มาพี่น้องมา สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรได้ตำกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งสดครับ เป็นกุ้งกุลาดำเด้อพี่น้อง ลิลลี่ครับ อีอันน้าสาวเพิ่นจะกินหมูกระทะ แล้วใครกินกุ้งกุลาดำพี่น้อง เบิ่งหางมัน กุ้งกุลาดำมันสิบ่คือกุ้งขาวปานใดเด้ มาพี่น้องมา โอ้ หลายใหญ่หาง โดนๆ ได้กินกุ้งกุลาดำไปเห็นพี่น้อง ตุ้ยคักๆ ก่อน เนื้อมันกินแน่นดี ผักชีลาวน้อง โอ้ ผักบุ้งน้องมนต์เราสิซอยกินกับหมูกระทะพอดีเลย ครับ ยอด มาบ้านน้ำ ผักชีลาวก็มีเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มี กุ้งกุลาดำ แต่คนกินใจไม่ดำ คนกินใจขาวสะอาด อย่ากินของดำ สังเกตหางกุ้งกุลาดำพี่น้อง ไซส์พอดี ส่ำนิ้วมือ เขียเลน บักเขือเคีย ยังแม่กับลูกมันอยู่ทางหลัง หลานสาวข่อยมันอยู่ดังไฟกินหมูกระทะ บ่าวเพชรสิสอนมานา มานาเฮ็ดไงก่อน ที่บ่ลูก เห็นป่ะ เออ นี่ <laughs> เออ มานาเฮ็ด มานามาเฮ็ด
ได้กินบ่นะบ่เนี่ย
<laughs> บ่โฟกัสให้พี่น้องเบิ่งเด้ มานาพาเฮ็ดเด้ มานาพาบ่เฮ็ด <laughs> มานาพาพ่อเฮ็ด
สวยจังเลย
รีบไปในห้างทองกินหมูกระทะกับน้าสาว
หนักมาเลย
เนื้อกุ้งอันนี้ คือพอแล้ว เก็บมาจากนาสดๆ เลย ล้างก็ล้างไปใส่ตู้เย็นไว้ ผักกระแยงพี่น้อง เก็บมาจากนาสดๆ เลยเด้ หอม ชื่นใจ ผักกระแยงจากนาสดๆ เลย หอม
พอแล้วมั้งแม่ว่า กินข้าว พอแล้ว กินหลายนมเนี่ย มันสิแซ่บหยังปานนั้น ไปโรงเรียนบ่ได้กินนมแม่นบ่นี่ เอานมให้สี่กล่อง เหลือมาสามกล่องคือเก่า
น้ำใส่โถ มะเขือนี้เป็นมะเขือเขี้ยได้มั้ง เขือเล่นน้อย กินกับผักกระแยงนา
จังแบบกิน จังแบบกินลีลา แต่บอก
มันเผ็ดเลยแม่
ใครพากินผักขะแยง
ทุกคนบ้านี่นะ คนบ่พอบาท ได้เมียก็ได้เมียบ่เต็ม
ซ้ำกันแล้วจะมาอยู่นำกัน
ลูกออกมาเกินบาทปะเนี่ย <laughs> เพิ่นนอนอยู่หลังรถนั่น บ่ถอยรถดากรถตู้มา เปิดฝากระโปรงให้เพิ่นบ่ให้มันถืกลมคักอะนะ เพิ่นนอนเล่นอยู่ข้างหลัง พี่น้องเบิ่ง ไก่กุลาดำ มันด่วนได้กิน กุลาดำ
เอาแล้วแอะแอะให้ว่าครับ
สองตัวเลยพี่น้องมัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คำสุดท้าย ไม่สุภาพยังไงขอโทษครับ